ก่อนทำพิธีแล้วปวดตรงไหนนะพี่นะ ปวดตรงไหนบ้างเล่าให้ผมฟังสิ
ทั้งตัว
โอเค
ตั้งแต่หัวไปยันหัวเข่า
โอเค มา เดินเดินลำบากไหม
เดินมันก็ไม่ค่อยลำบากหรอกแต่มันปวด
แต่มันปวดใช่ไหมปวดทั้งตัวมากกว่า
ปวด
มาลงมาลงมา
กลับหน้า
เออ
ของพระพุทธเจ้า
หันหลังไหม
ใช่ไหม
เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ไปเดินแบบเลยนะพี่ตัวสูงมากเลย น่าจะไปเดินแบบดีกว่า ขอแนะนำอาชีพนี้เลย เหมาะกับพี่ อันนี้คุณแม่เหรอเนาะ
เข้าไปหา
เออดีแล้วดีแล้ว
ท่านเป็นร่างองค์องค์ปฐมใช่ไหม
เป็นอะไร
ไม่เป็นไรให้คลินิกกันอาศัยบุญบารมีหลวงปู่ดูลคุ้มครอง
นี่ ไปอุทิศให้พญานาคชื่อโตนะเขามาเขามีพี่คุยกับท่านบอกพ่อมาจากไหนเขาบอกว่ากูมาจากดงพญาเย็น
ให้มีตัวจักรพรรดิ แผ่ให้ดี
แล้วเกี่ยวข้องอะไรกับปลาจีนก็ไม่รู้พ่อดงพญาเย็นอยู่แถวๆอยู่ติดกันใช่ไหมพ่อเออ เนี่ยพญานาคชื่อโตสิงอยู่ แต่เคยเป็นพ่อเขานะเขาเห็นเป็นลูกไงก็สิงจะเลยไง แต่ไม่ได้ไปทำอะไรมากมายนะ แวะมาทักทาย สิงในตัวทักทายเฉยๆวิธีแก้เขาชื่อโตนะพญานาคโตนะท่านบอกอย่างนี้ ไม่ต้องไปทำบุญอะไรเลย เอามังคุดมาให้ท่านกิน ไปซื้อมังคุด สักสองโลก็ได้ลูก เอาไปไว้ในบ้าน
บ้านแม่
แล้ว บ้านแม่เนี่ยแหละ แล้วให้แม่เนี่ย เรียกพ่อเขาอะบอกพ่อพญานาคโตมาทานมังคุดด้วย เดี๋ยวอาการก็จะหายไปเอง เข้าใจไหม
เป็นเยอะมากเลย
ใช่
ที่เขากิน
เอ้า
ขายของได้เยอะ
พนมมือ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะซื้อมังคุด
จะซื้อมังคุด
สองโล
สองโล
ถวาย
ถวาย
พญานาคโต
พญานาคโต
พ่อของข้าพเจ้า
พ่อของข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ร่างกายดีทั้งหมดเดี๋ยวนี้เลย
ร่างกายดีทั้งหมดเดี๋ยวนี้เลย
สาธุ
สาธุ
อ้าวลองเดินดูสิ
ๆไปให้ท่านช่วย
โล่งไหม
ให้ท่านช่วยให้ดีขึ้นมา
เดินไกลเลย
องค์พระเจ้า
ให้ที่บ้านให้เปลี่ยนแปลง
ถ้าร่างกายมันเบา มันโล่ง เข้าใจไหมเราก็รีบไปซื้อนะ
ตั้งข้าวเขากินของ
อ้าวนั่งกอดสัมภาษณ์หันหน้าไป
พี่อ่ะ แล้วมีถ้วยข้าวมากินแล้วก็กิน
เป็นยังไงตัวโล่งยัง
ขนมแล้วก็แบ่งเขาไปแล้วจุดธูป
เบาไหม
มันก็เบามั่ง
อดอยาก
เออ เห็นไหมมันต้องสื่อให้ได้ว่า โดนอะไร
จ้ะ
happy ไหมตอนนี้ ตัวโล่งไหม
มันก็ยังปวดอยู่
เบาลงไหมล่ะ
เบาลงหน่อย
เออ จะได้รู้ว่าต้นเหตุเกิดจากอะไรไง อ้าว จะซื้อวันไหน
พรุ่งนี้
อ้าว พรุ่งนี้ขอขอให้หายเลย
จ้ะ
อ้าว อธิษฐานดิ ขอพ่อพญานาคโตให้หนูหายเลยนะคะ เออ หนูจะซื้อพรุ่งนี้กิโล
พญานาคโตขอให้หนูหายเลยนะคะสองโล
สองคันรถ
สองโล
เอาห้าโลได้ไหมได้เยอะๆ
เออ สงสัย
แม่เอาเยอะๆไปเลย
พี่ว่าไม่พอหรอก
อ่าห้าโลก็ได้
น้ำแดงขวดหนึ่งแล้วกันนะ
จ้ะ
ห้าตันไปเลยป้า
พอแล้วพอแล้ว อย่าเยอะ
จ้ะ
มันจะเยอะเกินไงเออ
แล้วก็เอาตั้งไว้กลางบ้านนะเลยอาจารย์
ท่านบอกขอแค่สามโลพอ น้ำแดงขวดเดียว
จ้ะ
ตั้งไว้กลางบ้านนั่นแหละ
แล้วก็บอก
เนี่ยแบบผมเนี่ยตั้งไว้ตรงไหนก็ได้ในบ้าน ขอให้หายเลย ท่านท่านก็ท่านมาดีนะ เหมือนเราท่านเคยเห็นเราเป็นลูกอะ่ะ ท่านก็เกาะตัวเรามาไง
แล้วทำไมทำให้เราเจ็บปวดอ่ะ
นั่ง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 ได้
ก็ นั่นคือเจ้ากรรมในเวรเรา ท่านมาช่วยปัดเป่าให้ด้วยซ้ำไป
โอ้โหนี่ปัดเป่า
เข้าใจไหมเนี่ยที่เราเป็นเนี่ยคือคือเจ้ากรรมในเวร
เป็นมากเป็นทุกวันเลย
เข้าใจไหมแต่ตอนนี้เบาลงไหมล่ะ
เป็นมากี่ปีแล้ว
เป็นมานะนะมึนหัวนะห้าปี
เออ ตอนเนี้ยลงยัง
อาเวียนก็ยังไม่
มันก็ยังเป็นอยู่
แต่เบาลงไหม
เบามาหน่อย
เออ ใช้ได้ เบามาหน่อยก็ไปซื้อมังคุดแหละ ท่านช่วยปัดเป่าให้เรานะ
จดไว้แล้วใช่ไหมคะ
เออ
แล้วก็ให้บูชา
เออ
พุทธละ
มังคุด
ไม่ใช่บางที่ตอนแรกอะพุทธพญาครุฑ
ใช่อะไม่ตอนเย็น
อ๋อพญาครุฑมาช่วยเราไง
สามโล คุณต้องเผื่อเวลา
คุ้มครอง
สามโล
ดีพญาครุฑมาคุ้มครองดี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 .